สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แฟนเพจของสำนักข่าว INN ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทีมข่าวของเรานะคะมาที่เกิดเหตุที่ พบผู้เสียชีวิต 5 รายนะคะ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านทุ่งครุนะคะ ซอยสุขสวัสดิ์ 70 ค่ะ มาดูที่เกิดเหตุนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการกั้นพื้นที่ไว้นะคะ ไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้าไปด้านในนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่อาสาสมัครปอเต็กตึงที่สังเกตการอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยก็อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ของแพทย์นะคะ ที่จะเข้ามาร่วมชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุนะคะ และเราจะเห็นว่ามีการเตรียมเปลไว้รวม 5 เปลด้วยกันนะคะ เป็น คาดว่าจะใช้ในการที่จะลำเลียงศพออกมานะคะ หลังจากที่แพทย์เข้ามาตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วนะคะ ให้ดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ ว่าตอนนี้บริเวณหน้าบ้านของที่เกิดเหตุนะคะ บริเวณพื้นที่นี้ค่ะก็มีทั้ง สื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยจำนวนมากนะคะ ที่มาปักหลักรอทำข่าวนะคะ เหตุการณ์นี้ก็มีการรับแจ้งกันมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 5 นาฬิกานะคะ ที่ ชาวบ้านนะคะ ได้ยินเสียงปืนดังในตอนเช้ามืดนะคะ หลังจากนั้นก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ด้านใน 5 ศพด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ เป็นพ่อแม่นะคะ ปู่ย่าแล้วก็มีลูกวัย 9 ขวบอีก 1 คนนะคะ ส่วนสาเหตุนะคะ ก็ยังไม่ทราบนะคะ เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะตำรวจพื้นที่เนี่ยก็เข้ามาในที่เกิดเหตุแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ แพทย์นะคะ ที่เข้ามาร่วมชันสูตรพลิกศพในที่เกิดเหตุค่ะ นี่นะคะ เพื่อนบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เขาก็มาดูเหตุการณ์กันตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
ค่ะเขาก็มาพร้อมกันเนี่ยค่ะ
อันนี้ พี่ที่อยู่บ้านตรงข้ามนะคะ ที่อยู่บ้านตรงข้ามบ้านนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อพี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอีกนิดในช่วงเช้าว่าเราได้ยินเสียงปืนยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนเช้าป้าได้ยินเสียงปืนสองนัด
อืม
แล้วได้ยินคนร้องโอ๊ยโอ๊ยเล็กกูเจ็บ
อ่า
ค่ะ แล้วก็สักพักหนึ่งก็ได้ยิน ประมาณ 3-4 นัด ค่ะ
เหมือนมีการทะเลาะกันก่อนเหรอ
ไม่ได้ยินนะนี่เราป้าไม่รู้ป้าได้ยินแต่เสียงปืน
ได้ยินแต่เสียงปืนเฉยๆอ๋อแล้วเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่เหรอคะหรือยังไงคะ
อ๋อมีอีกคนหนึ่งค่ะเขาไปทำงานเพื่อนบ้านเหมือนกัน ไปทำงานแล้ว
คือเรารู้จักไหมคะว่าเขาทำงานอะไรบ้านหลังเนี้ยค่ะ
รู้แต่ว่าก็ทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็ แม่ของเด็กอ่ะเมียเขาอ่ะทำงานบริษัทแค่นั้นนะคะ
เคยได้คุยได้แบบสนทนาอะไรกันเป็นปกติเหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันปกติ
อ๋อก็คุยกันปกติค่ะ ค่ะเป็นเพื่อนบ้านกันปกติแต่เรื่องครอบครัวเนี่ยเราไม่รู้รู้แต่คุยกันเรื่องลูกเรื่องหลานเนี่ยค่ะ
แต่ไม่เคยมาบ่นเรื่องปัญหาอะไรให้ฟัง
ไม่
ได้ตกใจไหมคะพอรู้เรื่อง
ช็อกเลยค่ะ เพราะว่าป้าไปดูประมาณตอน7 โมงกว่าป้าไปดูครั้งแล้วมันมองไม่เห็นมันมืดเขาไม่ได้เปิดไฟป้าก็เดินกลับคิดว่าไม่มีอะไร7 โมงกว่าก็เลยถามเพื่อนบ้านว่าได้ยินเสียงปืนไหมเขาบอกได้ยินก็เลยพากันไปดูไปเห็นย่านอนขวางประตู
นิสัยใจคอเขาเป็นยังไงบ้างคะเขา
ดีค่ะรักเด็ก นี่
ทั้งคู่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะทั้งครอบครัวก็เลยค่ะ
ทั้งครอบครัวแล้วน้องที่เสียเนี่ยน้อง9 ขวบผู้หญิงผู้ชายอะคะ
ผู้ชายค่ะ
น้องผู้ชาย ขอบคุณมากค่ะนี่ค่ะแล้วก็เป็นคนที่อยู่บ้านตรงข้ามที่เกิดเหตุนะคะที่เขา ไม่เชิงว่าเห็นเหตุการณ์นะคะแต่ว่าได้ยินเสียงว่า เหมือนมีเสียงของคนร้องโอยนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงปืนเนี่ย2 นัดก่อนนะคะจากนั้นก็เหมือนแบบเสียงเงียบไปก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนอีก3 นัดนะคะ หลังจากนั้นก็ไปถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงเนี่ยว่าได้ยินเสียงอาวุธปืนอะไรไหมนะคะ พอหลังจากนั้นก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่หลายๆสำนักข่าวได้รับแจ้งมา ในช่วงประมาณสัก8 นาฬิกาค่ะว่ามีเหตุนี้นะคะแต่ว่าเกิดเหตุจริงๆเนี่ยน่าจะช่วงประมาณตี 5นะคะที่มีการก่อเหตุกันเกิดขึ้นค่ะส่วนว่าจะเป็นเรื่องของการยิงตัวเองหรือว่าเป็นเหตุฆาตกรรมอะไรนะคะคงต้องรอการตรวจสอบกับทางเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะในส่วนของแพทย์แล้วก็ทีมพิสูจน์หลักฐานเนี่ยก็จะเข้ามาที่เกิดเหตุนะคะเพื่อตรวจสอบก่อนที่จะมีการลำเลียงศพเนี่ยออกจากบ้านที่เกิดเหตุนะคะ ค่ะให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวในช่วงที่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่หรือว่าทีมคุณหมอเนี่ยเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุเดี๋ยวจะไลฟ์บรรยากาศให้ได้ติดตามกันค่ะช่วงนี้นะคะขอตัดไลฟ์ Facebook ก่อนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะสวัสดีค่ะ